ทำอะไรหรือข้าก็จะฆ่าเจ้ายังไงล่ะไอ้ตัวปัญหานี่ ไร้สาระข้าสร้างปัญหาอะไร ยังจะบอกว่าไม่ได้สร้างปัญหาอีกหรือ เจ้ารู้หรือไม่การสังหารหมู่ในคืนนี้มุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเจ้านะ อะไรนะ อ๋ออะไรนะ พูดให้ชัดเจนหน่อยสิ อธิบายอะไรอีกนี่เจ้า ไม่ว่าจะก่อนหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่อยู่ที่นี่ก็คือครอบครัว ครอบครัวไม่ทิ้งกัน เจ้าหมาแก่คำพูดพวกนี้จะทำเป็นหูทวนลมหรือ อีให้ตายเถอะ ไปเข้าไปคุยกันข้างในเถอะ คนคนนั้นบอกว่า มันเป็นเพราะฉันคงไม่ใช่ ฮะ ไม่ต้องกังวลแม้ว่าจะเป็นเพราะเจ้าจริงๆก็ไม่มีใครตำหนิเจ้าหรอกฮะ เจ้าคือครอบครัวของข้านะ พี่สาว ขอบคุณนะ พูดมาเถอะเกิดอะไรขึ้น ถามโมฮาสิว่าเขาเห็นอะไร ก่อนที่ข้าจะหนีข้าได้ยินว่า พวกเขากำลังตามหาผู้หญิงผมยาวสีแดง บอกว่าตกลงมาจากหน้าผานะ เจ้าฟังสิใครไม่รู้บ้างว่าเจ้าพาผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาจากแม่น้ำ ไม่ใช่นางแล้วจะเป็นใครล่ะ เจ้า ท่านคนนี้ รู้หรือไม่ว่าคนเหล่านั้นเป็นใคร ข้ารีบวิ่งหนีจึงไม่กล้ามองอย่างละเอียด คนที่ไล่ล่าเจ้าก่อนที่จะตกลงมาจากหน้าผาคือใครกันแน่นะ คนในวิหารนะ อะไรนะ